ทราบมาว่าคุณแม่เป็นไทรอยด์นี่เป็นมานานยังคะคุณแม่
เป็นมาสิบปี หายใจบ่สะดวกแล้วก็หงุดหงิด นอนบ่ค่อยหลับ แต่ก่อนมันบ่โตเพิ่งจะโตได้สามปีนี่ก็ใหญ่ประมาณส่ำหน่วยไข่เฮาแหมไข่ไก่น่ะ
อืมอืม
มันจะใหญ่ส่ำนั้นแต่ว่าตอนนี้มันก็ยุบลงหลายแล้ว แม่เบิ่งในเฟซได้เห็นในเฟซก็เลยเข้าสมัครไปเบิ่งก็เลย
อ่า
เลยกินสั่งมากินแล้วกล่องหนึ่ง พอได้ทานเนี่ยตัวนี้ไปแล้วมันจะหันใจสะดวกแล้วมันก็นอนหลับดีจังซี้แต่ก่อนเนี่ยมันบ่ค่อยหลับหงุดหงิดเดี๋ยวนี้นอนหลับค่ำมาก็อยากนอนโลดจังซี้น่ะสำหรับแม่กินแล้วแม่ก็ว่ามันดีแม่ก็ว่ามันนอนหลับสบาย
ค่ะ ค่ะ เนาะ ค่ะ
แล้วก็บ่ค่อยหงุดหงิดโอเคอยู่ที่กินยาตัวนี้
โอเคอยู่เลยใช่ไหมคะ
จ้า
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัทบาลานซ์แบรนด์ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีค่ะชิวมีโอกาสนะคะได้มาเยี่ยมลูกค้าถึงที่บ้านค่ะลูกค้าท่านนี้นะคะเป็นเคสของโรคไทรอยด์แล้วก็คอโตเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะว่าก่อนที่จะทานตัว Balance UCore นะคะได้รับผลกระทบมีปัญหาอะไรบ้างในการดำเนินชีวิตค่ะแล้วก็ตอนนี้อาการดีขึ้นอย่างไรเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ให้คุณแม่นะคะแนะนำตัวกับผู้ที่ดูคลิปนี้หน่อยค่ะ
บัวพันธ์บัวคำอายุห้าสิบสองปี
อ่าตอนนี้คุณแม่ประกอบอาชีพอะไรอยู่หรือเปล่าคะ
ทำไรทำหน้า
ทราบมาว่าคุณแม่เป็นไทรอยด์นี่เป็นมานานยังคะคุณแม่
เป็นมาสิบปีแต่ก่อนมันบ่โตเพิ่งจะโตได้สามปีนี่
ความลำบากในการใช้ชีวิตตอนที่เกิดอาการคอโตขึ้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
หายใจบ่สะดวกแล้วก็หงุดหงิดนอนบ่ค่อยหลับพอได้ทานเนี่ยตัวนี้ไปแล้วมันจะหันใจสะดวกแล้วมันก็นอนหลับดีจังซี้
อืม ค่ะพอเกิดอาการคอโตเนี่ยลมหายใจก็จะเข้าไปได้ไม่เต็มปอดหายใจได้ไม่เต็มปอดก็เหนื่อยง่าย
แม่น
เออแต่ตอนนี้ที่ชิวเห็นนะก็คือมันยุบมากแล้วอยากทราบว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนคุณแม่
ก็ใหญ่ประมาณส่ำมันสิเห็นส่ำหน่วยไข่เฮาแหมไข่ไก่น่ะมันจะใหญ่ส่ำนั้นแต่ว่าตอนนี้มันก็ยุบลงหลายแล้ว
อืมอืม ค่ะ อืมนะคะแล้วคุณแม่ได้ไปเอ่อพบหมอเป็นประจำหรือเปล่า
บ่ บ่ได้ไปพบเพราะว่ารักษาโรครูมาตอยด์ก่อน
ค่ะ
หมอบอกให้รักษาตัวนี้ก่อนเพราะว่ามันผลข้างเคียงกับกินยารูมาตอยด์มันเลยขึ้นไวหมอบอก
อืม อ๋อ แล้วรูมาตอยด์ได้ไปพบคุณหมอตอนนี้ไปอยู่เป็นประจำ
ไป จ้ะไปประจำ
หลังจากที่ทานตัว Balance UCore อาการคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะ
อาการก็ดีขึ้นหลายเติบแล้วก็เฮ็ดให้เสลดมันขับเสลดออกมาไอแล้วเฮ็ดให้เสลดเฮาออกมา
ก็ อ่าใช่ค่ะค่ะ
ถ้าเฮาบ่ทันได้ทานนี่มันสิเหนียวเหนียวพอเฮากินยาลงไปยามมื้อคืนยามมื้อเช้าเฮาสิเสลดเฮาสิออก
อืม อ๋อ
ออกเป็นเหนียวๆมาเลย
ค่ะแล้วเรื่องการหลับนอนคุณแม่เป็นยังไงบ้าง
หลับนอนก็สบายแต่ก่อนนี่มันบ่ค่อยหลับหงุดหงิดเดี๋ยวนี้นอนหลับค่ำมาก็อยากนอนโลดจังซี้น่ะ
อืม ค่ะ เนาะ แล้วคุณแม่บอกว่าต้องไปทำไร่ทำนาด้วยเรี่ยวแรงเรี่ยวแรงมันก็จะไม่ค่อยมีใช่ไหมแม่
แม่น แม่นแล้วก็เลี้ยงหลาน
แล้วตอนที่เอ่อตอนที่คุณแม่เป็นไทรอยด์อ่ะแล้วต้องเลี้ยงหลานเงี้ยคุณแม่อุ้มไหวเหรอ
แม่น ไหวบ่ไหวก็ต้องไหว
แล้วคุณแม่นะคะมารู้จักตัว Balance UCore ได้ยังไงคะแม่คะ
แม่เบิ่งในเฟซได้เห็นในเฟซก็เลยเข้าสมัครไปเบิ่งก็เลย
อ่า
เลยกินสั่งมากินแล้วกล่องหนึ่งบัดนี้มันบ่มีเงินก็เลยหยุดไว้ก่อน
อืม อ่ะอย่างที่คุณแม่บอกว่าต่อกระปุกราคาก็ไม่น้อยแล้วคุณแม่มั่นใจได้ยังไงว่าตัว Balance UCore เนี่ยจะช่วยคุณแม่ได้นะตอนนั้น
บ่มั่นใจแล้วก็ลองเบิ่งแล้ว บ่มีทางเลือกก็ต้องเลือกมากินลองเบิ่ง
ตอนนั้นคือเรียกว่าไม่มีทางเลือกแล้ว
<laughs> แม่นหงุดหงิดแบบว่าก็ว่านอนหลับสำบาย แม่ก็เลยอยากกินลองเบิ่งแม่เลยกินแล้วมันก็สำบายอีหลีนอนสำบาย
ค่ะ อื ม
บ่เคยอยากนอนก็อยากนอนจั่งซี้น่ะยามมื้อคืนน่ะ
อ๋อ
ถ้าบ่มีหลานน้อยมันจะหลับสบายอยู่เพราะว่ามีหลานน้อยนำซื่อๆแม่น
ค่ะ ก็คือหลับลึกเลย นะ บางทีก็ลืมตื่นขึ้นมาดูแลหลาน
แม่น
<laughs> นะคะ คุณแม่คะเพื่อเป็นวิทยาทานนะเกี่ยวกับคนที่ได้ดูคลิปนี้ คนที่เขามีอาการเหมือนคุณแม่ แล้วอาจจะต้องเลี้ยงหลานด้วยที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาเป็นไทรอยด์ไม่มีเรี่ยวแรง
อืม
นอนหลับยากนะคะ อยากให้คุณแม่ฝาก
สำหรับแม่กินแล้วแม่ก็ว่ามันดีแม่ก็ว่ามันนอนหลับสบายแล้วก็บ่ค่อยหงุดหงิดโอเคอยู่ที่กินยาตัวนี้
ค่ะ โอเคอยู่เลยใช่ไหมคะ
จ้ะ
คุณแม่คะถ้าเต็มสิบคะแนนเนี่ย คุณแม่ให้กี่คะแนนคะ
ให้แปดคะแนนไม่ให้เต็มสิบ
ทำไมอ่ะ
ยังไม่ให้เต็มสิบ <laughs>
<laughs> เพราะว่าคุณแม่บอกว่าไม่ให้เต็มสิบนะคะ เพราะว่าลืมตื่นขึ้นมา
อ่า ลืมตื่นขึ้นมา
ดูแลหลานนะ
<laughs> แม่น
เพราะว่าหลับดีจริงนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าตัว
เออ
Balance UCore นะคะ มีสารสกัดจากสมุนไพรทั้งหมด สิบสาม ชนิดค่ะ เป็นสมุนไพรเข้มข้นเลยนะคะ ที่จะเข้าไปฟื้นฟูร่างกาย ลดการอักเสบต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้นในร่างกาย วันนี้ชิวก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะ ที่ให้ Balance UCore นะคะ ได้ดูแลร่างกายคุณแม่แล้วก็อย่างที่บอกว่าไทรอยด์คุณแม่เนี่ยเมื่อก่อนโตมากเลยตอนนี้นะคะ
จ้ะ
ก็เหลือไม่เยอะแล้ว ถ้าคุณแม่ทานต่อไปเนี่ยชิวเชื่อว่าไทรอยด์ของคุณแม่เนี่ยก็จะหายโตอย่างแน่นอนนะคะชิวก็เลยเอา Balance UCore นะคะมามอบให้คุณแม่นี่นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่มีอาการของโรคไทรอยด์นะคะ หรือว่าคนที่รักคนที่อยู่รอบข้างเป็นนะคะ แล้วก็ยังไม่มีวิธีรักษานะคะ ยังหาทางออกไม่ได้นะคะ อยากจะแนะนำตัว Balance UCore ให้ทานนะคะขอฝากไว้อีกหนึ่งข้อคิดนะคะ ต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอ เคสหน้าชิวจะไปจังหวัดไหนนะคะ อย่าลืมติดตามชม วันนี้ชิวแล้วก็คุณแม่ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
จ้า